โรงเรียนอดุลวิหารกิจ คุรุราษฎร์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สาม งาน แปดสิบ ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ประกอบด้วยนักเรียนชาย เจ็ดสิบสาม คน และนักเรียนหญิง หกสิบสอง คน มีเขตพื้นที่บริการ แปด หมู่บ้าน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนอดุลวิหารกิจคุรุราษฎร์วิทยา มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความอ่อนโยนสุภาพ รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความสามัคคี มีความเป็นเลิศ และทักษะของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนอดุลวิหารกิจ อยู่ในเขตความรับผิดชอบในการดูแลและส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปลือย ซึ่งทางโรงเรียนได้พัฒนาการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพตามหลักสุขบัญญัติ สิบ ประการ และเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอดุลวิหารกิจ มีนโยบายส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ มีพัฒนาการด้านร่างกายที่แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ สามารถควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้โรงเรียนอดุลวิหารกิจได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเมืองเปลือย ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ทางโรงเรียนจึงได้วางแผนและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติด้วยหลักสุขบัญญัติ สิบ ประการ และได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปลือยในการดำเนินงานดังนี้ การตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี การให้ความรู้ การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ การบริการฉีดวัคซีน การประเมินภาวะทางโภชนาการ การประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ การบริการทันตกรรม การประเมินความรอบรู้และพฤติกรรมสุขภาพ เอช แอล เอช บี เด็กวัยเรียน และโรงเรียนอดุลวิหารกิจ คุรุราษฎร์วิทยา ได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพดังนี้ โครงการโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ โครงการต้านภัยยาเสพติด โครงการหนึ่งโรงเรียน หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ โครงการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โครงการอาหารกลางวันนักเรียน และโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนด้านกระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนอดุลวิหารกิจ มีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ โดยการบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ เช่น วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา
การถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากจากพ่อแม่จากบรรพบุรุษของเรามาสู่ลูก อย่างเช่นอะไรบ้าง
ผิว
สีผิว
สีผิว
สีผิวบางทีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นคนผิวดำ
ผิวดำเราก็ดำ
ลูกออกมามันก็จะดำตามไปด้วย คนผิวขาว
วิชาดนตรี วิชาการงานอาชีพ กิจกรรมแนะแนว มีการสร้างแกนนำนักเรียนและพัฒนาเป็นยุวอาสาสมัครสาธารณสุข หรือยุวอสม โดยนักเรียนแกนนำยุวอสม ได้ร่วมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพตามสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน มีการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง อาทิ มีการจัดตั้งจุดคัดกรองโควิด สิบเก้า การวัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนักของนักเรียน บริการแนะแนวและให้คำปรึกษากับนักเรียน และการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เป็นต้น ด้านผลผลิตและผลลัพธ์ โรงเรียนอดุลวิหารกิจ มีนักเรียนต้นแบบด้านสุขภาพ คือ มีนักเรียนยุวอาสาสมัครสาธารณสุข หรือยุวอสม จำนวน สิบหก คน มีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน มีนักเรียนที่จัดตั้งวงดนตรีและสามารถเข้าร่วมแสดงในกิจกรรมต่างๆได้ ทั้งในโรงเรียนและชุมชน นักเรียนกลุ่มเป้าหมายมีความรอบรู้ด้านสุขภาพ เอช แอล ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองห้า มีพฤติกรรมสุขภาพ เอช บี ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดแปดศูนย์
นี้ อยู่นาน จะหวานคำเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแต่ของเรา
ด้านผลกระทบด้านสุขภาพ จากการดำเนินงาน โรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติด้วยหลักสุขบัญญัติ สิบ ประการ ส่งผลต่อภาวะสุขภาพของนักเรียนดังนี้ ด้านร่างกาย นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายสะอาด ฟันสะอาด ค่าสายตาปกติ ด้านจิตใจ นักเรียนมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส และรู้สึกปลอดภัย นักเรียนมีภาวะโภชนาการดีขึ้นตามตัวชี้วัดเด็ก หกถึงสิบสี่ ปีสูงดีสมส่วน ร้อยละ แปดสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนาโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ด้วยหลักสุขบัญญัติ สิบ ประการของโรงเรียนอดุลวิหารกิจ คุรุราษฎร์วิทยา ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนทุกคน รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองเปลือย กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลเมืองเปลือย ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนอดุลวิหารกิจคุรุราษฎร์วิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ